โอ้ยมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นลูกสาวผู้ใดฮือ KF68 เจ้ากาเลต KF68 จ่ายลูกเบิ่งหลังเพิ่นพี่น้องหน้าหนาหย่นๆว่าแต่เดือนนี่แหละเนาะ
2 เดือนครับ
2 เดือนแล้วพี่น้อง2 เดือนตัวนี้เบิ่งแม่เพิ่นโค้งสร้างโบดขนาดเลยแม่เพิ่นพี่น้อง
ติดกระทบครับ
อุ้ยสายโค้งสร้างพี่น้องติดกระทบแน่แต่ว่าลูกนี่ออกมาดีแล้วเนาะออกมางามแล้วพี่น้องเนาะโคมนี่งามพี่น้องงัวโคมนี่งามอีหลีพี่น้องเบิ่งแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้องลูกสวยขนาดแม่บุ้ยสูงพี่น้องสายโครงสร้างละสูง160ได้พี่น้องโดยประมาณพูดอ่ะ ให้นมดีพี่น้องงัวแนวนี้บ่ต้องห่วงสายโครงสร้างลูกสาวงามพี่น้องเบิ่งตีละถ่ายเพิ่นลูกสาวเปิดไว้จังไดครับโคมนี่ 45,000 เด้อพี่น้อง 45,000
K6 2 เดือน
ใช่ก่อ
2 เดือนครับ K68
โอ้ KF68 โอเค ตัวนี้แม่นอยู่ป่ะครับนี่
แม่นครับ
ตัวนี้เปิดจังได
ตัวนั้นเปิดไปที่7ครับ
47เพิ่นเปิดไว้ท้อง6
ท้อง6 เดือนครับ
เดือนพี่น้องป้าตัวนี้ท้อง6 เดือน47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องท้อง6 เดือนแล้วใส่พอได้ไว้ฮึ
ในโตโน่ครับ
โตโน่เจ้าโตโน่ไว้เพิ่นใส่โตโน่ไว้พี่น้องท้ายสูงอยู่155บวกใหญ่หนาพี่น้องงัวตัวนี้คืองัวหนาลามลึกน้ำไตดีแข้งขาดีประกันเบิดทุกอย่างประกันท้องความเรียบร้อย47ประกันเบิดทุกอย่างงัวโค้งสร้างงัวสายแม่ของแม่ค่ายแม่พันธุ์ งัวโค้งสร้างดีพี่น้องเอาไปต่อยอดได้สบาย อุ้ยพี่น้องราคางัวไปตาซื้อเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม2ตัวโคมหนึ่ง กับแม่ทองโอเคเลย ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมงัวไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ เราเปิดราคางัวให้พี่น้องได้รับชมกันรับชมแล้วก็ซื้องัวไปเลี้ยงช่วงนี้พี่น้องได้เงินได้ทองจากลูกจากหลานมาจากกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะใกล้สงกรานต์แล้วลูกหลานกลับมาบ้านเอาเงินให้พ่อให้แม่มาซื้องัวไปเลี้ยงช่วงราคางัวกำลังพอเลี้ยงพี่น้องเนาะกำลังซื้อพอซื้อเลี้ยง เลี้ยงเอากำไรเนาะพี่น้องเนาะ ซื้องัวให้ซื้อย่ามมันราคาบ่แพงเพิ่นว่าขายงัวขายย่ามมันแพงเพิ่นว่ามันจังได้กำไรเพิ่นว่าแม่นความเขาเจ้าว่าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งราคางัวบันตลาดนัดบ้านหนองแกชมพูบุตรสิเป็นใหญ่คนมาซื้อหลายเด้พี่น้องเนาะคนกำลังมาซื้อหลายหลายงัวเฮา มาเบิ่งแม่สาวหน่อย ขออนุญาตครับผมได้มาจากโตเฮามื้อนี้
ได้มาสองตัวครับ
ใส่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึงอยู่พุ่น
โอ้ตัวหนึ่งอยู่ทางพุ่นตัวหนึ่งอยู่นี่พี่น้องงัวแม่บ้านๆแม่สาวหน่อยเฮาเนาะราคาจังไดครับเปิดไว้
ว่า ราคาว่าอยากได้8,500
ฮึ
ว่าอยากได้8,000
8,000ซื่อๆนี่พี่น้องนี่ผมว่าแล้วงัวเป็นตาเลี้ยงพี่น้องคันงัวราคาซ้ำนี่นี่รับประกันการขาดทุนคนจมแต่ว่าซื้อไปแล้วมันสิขาดทุนซื้อตัวนี้เลี้ยงบ่มีขาดทุนเนาะ
แม่
8,000 ซื่อๆโอ้ยพี่น้อง
8,000 ซื่อๆนี่
แม่สาวเด้พี่น้องงัวแม่สาวบ้านๆเฮาเบิ่งที่ละพี่น้องงัว8,000ซื้อไปเลี้ยงบ่มีขาดทุนแนวนี้ให้ลูกดีพร้อมงัวแนวนี้เนาะจ่ายลูกดีลูกออกมานั่นคือกำไรเบิดล่ะพี่น้องเนาะโอเคเลยโอ้ มี2ตัวแต่ว่าเพิ่นจูงไว้ตัวเดียวตัวหนึ่งอยู่ทางพุ่นเนาะโอเคเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับ
สะดวกเลยครับ
เอาครับขออนุญาต
80
080
197
197
2908
2908เพิ่นมาจากไส
มาจากดอนจานครับ
ดอนจาน
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์พี่น้องดอนจานกาฬสินธุ์เอางัวลมโอ้มันคือลมแนวนั้นตัวนั้นของผู้ใดมันคือลมแนวนั้นเนาะบัดนี้อ้าวโอ้ 8,000 ซื่อๆพี่น้องเบิ่งเอางัว 8,000 ซื่อๆแม่สาวหน่อยเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงเป็นนอเป็นแนวแพร่พื้นดีงัวแนวนี่พี่น้องงัวเป็นบ้านเฮาเลี้ยงง่ายพร้อมเนาะบ่มีย่านแนวใดมีแต่อ้วนกับอ้วนกินหญ้าเข้าไปขอบคุณหลายๆหมานครับผมอย่างต่อพี่น้อง หมานแล้วบ่ครับผม <laughs> บ่ โอ้เบิ่งงัวทางพี่น้องเนาะ โอ้งัวแม่บางใหญ่ของผู้ใดเนาะแม่บางใหญ่พี่น้องพี่ ไปเบิ่งงัวงามเพิ่นทางพุ่นพี่น้อง ไปในเด้อลูกเด้อไปในเด้อไปในเด้อ มันมาเด้อสั่งเด้อ
โอ้ย
<laughs> กลับมาอีกปิดคลิปแล้วกลับมาเบิ่งงัวงามเพิ่นทางพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่ลูกงามงามเพิ่นพี่น้องเนาะ
ต่อบ่ได้
ขออนุญาตครับ มาเบิ่งงัวลูกงามพี่น้องอันตัวนี้ลูกตัวนี้บ่
บ่ครับตัวนี้ครับ
โอ้ลูกตัวนี้พี่น้องโอ้ยมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นลูกสาวผู้ใดฮือ
ลูกเอฟ68ครับ
KF68 เจ้ากาเลต KF68 จ่ายลูกเบิ่งหลังเพิ่นพี่น้องหน้าหนาย่นๆว่าแต่เดือนนี่แหละเนาะ
2 เดือนครับ
2 เดือนแล้วพี่น้อง2 เดือนตัวนี้เบิ่งแม่เพิ่นโค้งสร้างโบดขนาดเลยแม่เพิ่นพี่น้อง
ที่กระทบครับ
โอ้ยสายโค้งสร้างพี่น้องติดกระทบแน่แต่ว่าลูกนี่ออกมาดีแล้วเนาะออกมางามแล้วพี่น้องเนาะโคมนี่งามพี่น้องงัวโคมนี่งามอีหลีพี่น้องเบิ่งแม่ลูกแม่ลูกงามพี่น้องลูกสวยขนาดแม่บุ้ยสูงพี่น้องสายโครงสร้างละสูง160ได้พี่น้องโดยประมาณพูดอ่ะ ให้นมดีพี่น้องงัวแนวนี้บ่ต้องห่วงสายโครงสร้างลูกสาวงามพี่น้องเบิ่งตีละถ่ายเพิ่นลูกสาวเปิดไว้จังไดครับโคมนี่
45ครับ
45,000เด้อพี่น้อง 45,000
เค 6 2 เดือน
ใช่ก่อ
2 เดือนครับเค68
โอ้ KF68
ครับผม
โอเค ตัวนี้แม่นอยู่ป่ะครับนี่
แม่นครับตัว
ตัวนี้เปิดจังได
นั้นเปิดไปที่7ครับ
47เพิ่นเปิดไว้ท้อง6
ท้อง6 เดือนครับ
เดือนพี่น้องป้าตัวนี้ท้อง6 เดือน47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องท้อง6 เดือนแล้วใส่พอได้ไว้เหรอ
ในโตโน่ครับ
โตโน่เจ้าโตโน่ไว้เพิ่นใส่โตโน่ไว้พี่น้องท้ายสูงอยู่155บวกใหญ่หนาพี่น้องงัวตัวนี้คืองัวหนาลามลึกน้ำไตดีแข้งขาดีประกันเบิดทุกอย่างประกันท้องความเรียบร้อย47ประกันเบิดทุกอย่างงัวโค้งสร้างงัวสายแม่ของแม่ค่ายแม่พันธุ์ งัวโค้งสร้างดีพี่น้องเอาไปต่อยอดได้สบาย อุ้ยพี่น้องราคางัวเป็นตาซื้อเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม2ตัวโคมหนึ่ง
ครับแม่ท้อง
กับแม่ทองโอเคเลยขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087ครับ
087
866
866
4741ครับผม
4741ผู้ใดอยากได้งัวงามโทรมาเบอร์นี้2ตัวนี่เพิ่น2โคมหนึ่งกับตัวหนึ่งกับทองหนึ่งนี่เพิ่นเอามาแต่ว่า คันอยากได้งามโทรมาเบอร์นี้ให้เพิ่นหาให้ได้เด้อเบิดเนาะ
ครับผมได้
งามๆงัวมีแต่งามเพิ่นได้มาพี่น้องโอเค
ต่อรองได้ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมทุกโตต่อรองได้ทบทวนราคาอีกกันนะ
ครับ ผมแม่ลูก45ครับแม่ท้อง47ครับผม
45 47 โอเค2ตัว45ตัวเดียวนั้น
ครับ
47เด้อพี่น้องเด้อจำไว้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอางัวไปเลี้ยงเอางัวงามไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ
ครับผม
ต่อมาทางพี่น้องเนาะอันนี้โคมหนึ่งของผู้ใดเนาะพี่น้องโคมนี่ โคมตัวผู้อ่ะ ย่างมาทางพี่แต่ว่าเพิ่นผูกไว้พี่น้องตอนนี้โคมนี่เพิ่นผูกไว้ อ่ะ มื้อนี้บ่เห็นพ่อใหญ่ยาวมื้อนี้
เฮียให้ถือกว่าไทย
ว่าคนผู้ใดเนาะ
เลขกันมันได้คือจังอันเงินสิไปรอซื้อยานี่ตัวนี้
<laughs> ถ่าย
คนมีประวัติคน มีบ่ดี
นี่เราเขาจะเว่า
ซื้อลอตเตอรี่เป็นปุ่มหมดเลยนี่
เออ
เขาเตยเขาจะเว่าอยู่มือ ของงัวเขาบอกโฆษณาให้โทรศัพท์ตลาดแตกตลาดแตกตลาดแตกแล้วงัวพอได้ขายเขา
<laughs> งัวเขาหลายงัวคนบ่เลยไปไสมื้อนี้มันแล้วบ่
ได้ขายดีดีครับ
โอ้
ได้ขายดีดีราคาก็ขึ้นโตละ 4-5 พัน
<laughs>
ผู้ใดมีงัวก็เนี่ยห้อยไปตัวน้ำบ้านจะไปซื้อแท้ๆครับ
เสียเปิ้ผู้เดียวเสียเปิ้ผู้เดียวเปิ้ผู้เดียว
กักขึ้นไว้ เดี๋ยวนี้ เขากำลังเอาส่งงัวออกเวียดนามได้ครับเดี๋ยวนี้
เอาไปเอาละเอาละ
โตละ 4,000 5,000นี่ขึ้นไม่ขึ้นครับเดี๋ยวนี้
โอ้กูแห้งซื้อยากอยู่บ่ปอบ
<laughs> เพิ่นประชดเด้เพิ่นประชด <laughs> ได้มาอยู่บ่ล่ะมื้อนี้
ได้มา10ตัวครับ
ขายจักตัว
ขาย8ครับเหลือ2ตัวนี่
โอ้ย เพิ่นเหลืองัวโค้งพี่น้อง
เหลืองัวโค้ง
เขาว่างัวโค้งนี่กำลังขึ้นแม่นอีหลีอยู่เด้
แม่ครับแม่
งัวโค้งนี่กำลังแล่นเพราะว่าเขาซื้อไปต่อยอดเขาซื้อไปต่อยอด
งัวโค้งกำลังขึ้นครับนี่ ผมห้องโค้งละ7,500ครับนี่
โอ้ 17,500
บ่ครับบ่7,500
เฮ้อ
7,500สิ
โอ้ยมาเว้าไปทั่วที่ทั่วแดน <laughs> บ่มีหมื่น
อีหลีได้ล่ะ
15,000ไหมสองตัวไหมครับ
อีหลีบ่
เขาเจ้าก็
ป้า
ตามปานนั้นเขาก็บ่ให้ราคาอยู่
ไปยิงไม่กว้างเจ้าจับบังเสียงแงไปไทยครับพี่
โอ้
โอ้ย
ไปเสียเงินลอยนึงไปไปญาติเด้ออันเด้อ
เอา คนมีประวัติก็อยู่ไสก็อยู่ยากเนาะ
นี่บ่ซื้อไปให้ครับเพื่อนนี่
บ่เสียงแดงไปไทยแล้วก็อีพูดก็ไม่ย่างไปเนี่ยนะ
โอ้
ลอยนึง ไปเป็นวันไป
หมูว่าตายเลยแล้ววันนี้หมูว่าตายแล้วมันมีอยู่800,000เลย
เขาต้องห้าม
เรียนเขาเบิ่งอยู่แล้ว
ได้ยินป่ะเรื่องนี้เรื่องเฮ็ดให้บ้านเพิ่นแตกนี่เป็นเรื่องอันนี้ <laughs> เป็นเรื่องธรรมชาติเพิ่นว่าโอ้
มันก็มีแบบสุแนวเนาะ แต่ว่าอยู่น้ำยังมาจากมาตัวใส่ว่าบางเมียคนยังมามาเด็กบ่ไม่มามาจ่อยดิ
เอาบ้านนี้เผาเพิ่นไปแล้วไปว่าไงล่ะ
เรื่องมันไปอะไรเลย
อีหลีบ่ 15,000 สองตัวป๊าดผมก็บ่เชื่อเด้พี่น้อง
นี่เลยครับ
โอ้ยพี่น้องสองตัวพี่น้อง 15,000เพิ่นเหลือเท่านี้ก็ย้อนเพิ่นได้ขายดี
บอกคุณไร
คันไปซื้ออยู่บ้านก็จะขายแพงกว่านี้เพิ่นว่าแม่นอยู่บ่
แม่
โอ้ยงัวเป็นโตเพิ่นว่าพี่น้อง
นี่นะมันบ่ได้ขาย
งัวเป็นตนเป็นโต ก็ยังบ่ได้ขายอยู่ปานนี้ยังบ่มีผู้มาถามอยู่ว่าเพิ่นว่าโอ้ยอยากเอาไปต่อยอดอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรบ่เคยขอเบอร์โทรเพิ่นจักเทื่อเด้นี่เพิ่นสิให้อยู่
เบอร์โทร 084
084
505
505
2069
2069 คันอยากขายงัว
แม่
ได้ราคายุติธรรมโทรมาเบอร์นี้ก็ได้เนาะเพิ่นสิไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มได้
ครับ หนึ่ง มาพี่จักบาทเนี่ย
โอเค
เพื่อเปิดดีกว่าจะคุยกันเปิดดีกว่าจะกันเพื่อ
โอ้ย
มา
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆมันหมานโอ้ มานี่เพิ่นเผากัน หยอกล้อกันเนาะพี่น้องเนาะในหอยเพิ่นหยอกล้อกันโอ้งัวงามผู้ใดนอนพี่น้องเนาะงัวงามผู้ใดนอนเพิ่นผูกไว้พี่น้องอุ้ยเบิ่งแม่ลูกงามพี่น้องอุ้ย ลูกสมางามเด้อพี่น้องพูดน่ะ โอ้ของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้แม่ลูกงามพี่น้องพูดน่ะ อุ้ย สุดยอดสุดยอด งัวผู้ใดนี่เหรอโอ้ยเพิ่นได้งัวงามมาวุ้ย ลูกสาวคือโพดเด้ บ้านหนาๆจนๆพี่น้องเห็นสะดุดตาเลยพี่น้องแม่โบดนี่บ่ต้องห่วงคันแม่โบดนี่ให้ลูกเป็นจังซี่พี่น้องประมาณนี้เลย อุ้ยสมาโพดเด้
ทำค่อยหวาน ถึงไอ้ที่สั่นก็ขยันซอย
อาทิตย์หน้าบ่เห็นเพิ่นนี่โทษเจ้าได้ เอาเปิดจังไดคมนี่อุ้ย
31,500ครับ
งามอีหลีผมเบิ่งตัวจริงนี่งามอีหลีพี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่สวยแม่โบดให้ลูกงามประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะลูกแรกประกันตำหนิบ่ทุกอย่าง ไม่อ่อนซ้อนลูกเพิ่นพี่น้องป้าสมาตันเลยลูกพ่อหลอดเนาะ ลูกพ่อหลอดได้พี่น้องพูดอ่ะงามอีหลีอุ้ยเบื้องหลังเพิ่นแตกเมื่อย่าพี่น้อง หลังแตกเบ้ย35เพิ่นเปิดไว้เบื้องน้ำใต้กระชับอ่อนซ้อนลูกสาวเพิ่นแต่ว่าแม่เพิ่นนี่หัวตาลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องเนาะ เหลือความเดียวนี่
ครับผม
โอเคเลยมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
082
0ลืมตัวละเพิ่นเปิดเผยหน้าอยู่ <laughs> 082 289
289 8368
8368พี่น้องผู้ใดสนใจอยากงัวไปเลี้ยงโคมนี่ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเนาะ
พ่อหำคนท้องครับ
พ่อหำโพนทองเพิ่นว่าอุ้ยสุดยอดสุดยอดงัวเพิ่นพี่น้องเป็นตาเลี้ยงเป็นตาเอาไปต่อยอดได้สบายเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผมอุ้ยงัวงามไปตามสบายเด้อ
ครับผมครับผมครับ
สิแก้โตอยู่บ่สิให้แก้ <laughs> เขาเอาเล่นว่าสั่นเพิ่นว่าอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัวทางพี่ เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะงัวโค้งพี่น้องงัวโค้งหลายพี่น้องมื้อนี้งัวโค้งเขาเอิ้นว่างัวโค้งงัวสายต่อยอดงัวเอาไปพัฒนาต่อยอดคือเอาไป สร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาสายกำไรแหละพี่น้องเนาะงัวโค้งมึงหันนี่โค้งมึงหันนี่คู่มึงหันไหม 15,000 2ตัว 15,000 ซั่นมันเป็นไปได้จังไดผมก็ว่าโอ้ราคางัวโค้งนี่พี่น้องเนาะ อ่ะ งัวโค้งย่างไปหาพ่ออเนกมื้อนี้พ่ออเนกได้มาบ่น้อมื้อนี้ พ่ออเนกวัวงามรักภักดีฟาร์มเพิ่นพี่น้องบ่เห็น แต่ว่างัวคืองัวเพิ่นอยู่พี่น้องพ่ออเนกทางนี่ อ่ะงัวเพิ่นสิประมาณโอ้งัวผู้บ่แม่นเพิ่นบ่แม่นเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ โอ้พ่ออเนกอยู่ทางพุ่น อ่ะย่างมาพี่น้องเนาะ
คือไว้ผู้กินสงกรานต์ไหมพ่อ
<laughs> พ่ออเนกได้งัวมาหลายอยู่บ่มื้อนี้สวัสดีครับผมได้มาจากโตครับ
นี่แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกพี่น้องลูกผู้
แม่ลูกลูกแม่นุ่มลูกแรก
พี่น้อง โอ้ลูกแรกอยู่แม่ยังสดๆอยู่เนาะน่ะลูกขึ้นมางามแท้เนาะ
ครับ ครับ ลูกดีลูกพันนุ่มมาลูกได้2 เดือนนี่ครับ
ลูกดีโอ้ โอ้แต่2 เดือนโคมนี่เปิดจังไดครับ
ครับ ผมนี่15หนึ่งไหมครับ
โอ้ 15,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโคมนี่ 2ตัวแม่ลูกลูกแรก
ครับเนี่ยแม่กับลูกเนี่ย ครับ ครับต่อได้อีก
ให้ลูกดี
ครับผม
ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าจ่ายลูกดีแม่สาวเฮาเท่าใดบัดนี้
ครับผม ครับ แม่สาวตัวละ9,000ครับ
จักตัว
9,000มีอยู่3ตัว
โอ้1 2 3นี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้1 2 3 9,000เข้าสีชมพูนี่ 9,000 พี่น้องนี่อยู่นำกัน1
ครับ 9,000
2 3 น้องนั่นบักผู
เราก็งัวปู3 ตัว ตัวละหมื่นครับนั่น
ตัวละหมื่นถัวใส่กันเลย
ครับผม
โอ้พี่น้อง
10,000 20,000 30,000
โอ้
อันนี้ตัวละ9,000
15แม่ลูก2ตัว ตัวละ9,000
ครับตัวนี้12,000ครับ
โอ้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมามันโค้งสร้างดี12,000ตัวนี้12,000โค้งสร้างดีอันนี้คืองัวพ่อเนกจากรักภักดีฟาร์มอันนี้คืองัวเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเอาไปต่อยอดราคาเอาเขาคอกเขาฟาร์มบ่มีขาดทุน
ครับราคา
ประกันการขาดทุน9,000พี่น้องบ่พอหมื่น
ครับผม ครับผม
แต่ว่าผู้นี่เอาไปต่อยอดเป็นสายขุนตัวละหมื่นถัวใส่กันซื้อเบิดชุดต่อได้อีกเนาะ
ครับแม่ลูกนั่นขายกัน14,500
โอเคเลย โอ้เนี่ยถ้าขายราคาขาย
ครับผม
โอ้ลูกงามเลยพี่น้องลูกแรกอยู่สดๆอยู่
ดีลูกดีครับลูกแรก
ลูกดีตัวนี้12ตัวนี้เอาไปต่อยอดเอาไปสั่งเนื้อสั่งหนังแม่สาวพร้อมผสมของเพิ่นรักภักดีฟาร์มพออันนี้ขออนุญาตครับผม
086 8555328
พ่ออันนี้รักภักดีฟาร์มฟาร์มเพิ่นอยู่หลังวิไลเกษตรเนาะ
ครับผม ครับ ต้องการเลื่อนร้อยไปเอาอยู่ฟาร์ม
โอ้อยู่ฟาร์มเพิ่นเด้อง่วงงามอยู่หันเบิด
อยู่หันเบิดครับ
ไปเบิงอยู่ฟาร์มเพิ่นไปได้ทุกเวลาเพิ่นว่า
ครับผมไปได้
โอเคขอบคุณหลายๆครับผมงัวงามพ่อนี่ครับผม
ครับผมครับผมครับ
อย่างต่อมาเบิง ครับผม โอ้งัวผู้ใดเนาะตัวนี้พี่น้องอันนี้คือสายกัดนี่พี่น้องเนาะ งัวในห้อยอยู่บ่ครับนี่ บ่แม่นบ่โอ้พอพันธุ์บามันใหญ่แล้วก็กัดแม่พันธุ์กัดพี่น้องเนาะของเพิ่นผูกไว้บ่ทางพี่น้อง เพิ่นผูกไว้ประมาณเนาะพี่น้องเนาะ งัวใหญ่งัวงามเพิ่นสายกัดสาย นี่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามเฮาเปิดทุก สายเลยพี่น้องเนาะเปิดราคางัวทุกสายอยากได้สายใด มาเบิ่งบ้านสว่างงัวงามเฮาได้เบิดเนาะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งงัวหน่อย จักบาทครับนี่ มาเบิ่งงัวเพิ่นพี่น้องงัวหน่อย จักพันเนาะนี่พี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้พี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย มาเบิ่งงัวแม่ทางพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตครับแม่สาวดีเนาะ
ผสมแล้วสิเข้า3
โอ้
เดือนครับ
ผสมแล้วพี่น้องสิเข้า3 เดือนแล้วผ่านแล้วพี่น้องเนาะผ่านแล้วสิเข้า3 เดือนแม่โครงสร้างดีแม่สาว ท้องแรกพี่น้องท้องแรกท้ายสูง145บวกโครงสร้างดีน้ำไตดีแข้งขาดีประกันเบิดทุกอย่างพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจในท้องเนาะบ่ทันได้ตรวจพี่น้องแต่ว่าผสมผ่านหลายรอบแล้วก็แสดงว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะโค้มโตเนาะโค้มโตมาพี่น้องเพิ่นโค้มโตมาเปิดไว้จังได๋ฮึ
19,500
พี่น้อง ราคางัว 19,500เป็นตาซื้อเลี้ยงผมว่าแล้วราคางัวกำลังพอซื้อเลี้ยงพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากซื้องัวเลี้ยงช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องเนาะเอาเข้าคอกเข้าฟาร์มสบายเลยพี่น้องเนาะ19,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อุ้ยต่อรองได้เด้ราคานี่ต่อรองได้จักหน่อยเนาะ อย่าต่อหลายเถอะเพิ่นว่ามันถูกเลยเด้พี่น้องโอ้ยพี่น้องเนาะเป็นตาต่อรองอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
087 ครับ
087
802
802
4790
4790พี่น้องต่อรองเอาไปเลี้ยงเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มตัวนี้เชื่องๆเป็นงัวสายเลี้ยงโดยตรงเลยพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมย้ำอีกเทื่อนึงเพิ่นผสมไปแล้วเด้พี่น้อง3 เดือนเอาไปรุ่นเอา โอเค บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเอาไปน้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ